การติดตั้งกระจกแปดเหลี่ยม เมื่อทุกท่านได้รับกระจกแปดเหลี่ยมแล้ว ให้ดูทำเลที่ตั้ง หลังจากได้ทำเลที่ตั้งแล้ว ให้นำกระจกขึ้นไปแขวน เมื่อนำกระจกแขวนเสร็จเรียบร้อย ให้เบี่ยงหน้าหลบแล้วแกะกระดาษแดงออกเป็นอันเสร็จเรียบร้อย หากทุกท่านเผลอส่องกระจกก่อนที่จะแกะกระดาษแดง กระดาษแดงเมื่อแกะเสร็จแล้วท่านสามารถใช้ทำน้ำในการล้างสิ่งอัปมงคล อย่างเช่น ไปงานขาวดำกลับมารู้สึกไม่สบายใจ ครั่นเนื้อครั่นตัว ให้นำน้ำเปล่ากระดาษสีแดงผสมลงในน้ำตามด้วยใบทับทิมหลังจากนั้นทำการล้างหน้าหรืออาบน้ำเพื่อเป็นการขับไล่สิ่งอัปมงคลตามความเชื่อของชนชาวจีน